ห่วย
โอ้โห
นี่เด้ตัวหนึงโอนโตนี่เนี่ยโอ้ได้การได้การ พี่น้องปลาค้าวใหญ่จะมันเป็นเผือตาย
น้อยลอง
โอ้โชคดีพี่น้อง
เห็นปลาค้าวยัง
มาพอเฮ็ดอันตาโปะไก่น้อยครับนี่นะ
ขาวสลือเลยนะพ่อน้อย
สวัสดีครับพี่น้องออกไปยามมองยามดางนำพ่อน้อยเด้อมื้อนี้น้องจอมตากล้อง เป็นมือกล้องพาไปยามครับ กำลังแกงแล้วล่ะครับ ฝนก็ตกลิ้นเมื่อคืน
ครับผมก็ <laughs> ลิ้นอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง
แต่ว่ามีได้น้ำดอกครับห้อยรถมอเตอร์ไซค์ก็ห้อยมีลึกครับน้ำมัน ตกเมื่อคืนแต่มีได้น้ำเดี๋ยวตังคูหอยไว้เมื่อคืนได้เท่านี้แหละครับน้ำข้าแต่เมื่อวานข้าแต่พายุเริ่มตกครับ
อืม
พ่อน้อยเอาตั้งไว้กลางเดินนี่ว่าคันฝนดีมันละเต็มถังสีนี้ แต่ว่าได้ซ้ำนี้แหละครับฝนปีนี้ <laughs> คันมันมีมาแห้งมื้อนี้ครับแต่มันมีคือเบิ่งลักษณะ คือจังส่งจางๆไป
ลิ้น ลิ้นนี่แบบนี้มัดมืออยู่บ่พ่อน้อย
จักแล้วกับปูก็มีหัวจักคือเดียวแต่ก็ถ้าเบิ่งต่อไปหามันแห้งมื้อนี้ครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวปูจับกล้องเถอะ
ครับ สวัสดีครับผมหลานพ่อน้อยซอยเดิมครับผมวันนี้ไปถ่ายถ้ำน้ำพ่อน้อยครับผมไปยามเบ็ดยามดางครับผม ไปมีนิยามเบ็ดยามดางครับพี่น้อง
ยามด่างตัวหลาน
ครับ
ไปบัดนี้เฮา
มาครับผม ไปท้าลุ้นกันครับ ครับมาฮอดหนองกุดโกงแล้วครับลมก็สิเย็นๆจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้
น้ำได้หลาน
จมเสื้อกระบูดอัน
ไปเยี่ยมเยี่ยมเบิ่งครับ
นี้อยู่พ่อน้อย
ด่างเพื่อไว้เป็นนั่นเลยเนาะพี่น้อง น้ำกระซ้ำเก้าก็เมื่อวานนี่แหละครับ ฝนมีแห้งครับ เป็นฝนลิ่นปล่อยๆซื้อ
อืม
นั่นก็ละพาน้องจอมไปหว่านแหพุทธจักบาทซะก่อน
เอ้ยหว่านแหก่อนก็ได้พุ่นน้อย
เนาะ
ดังกันที่ดังก็ได้
หาพอได้ ลุ้นซะเนาะ ด่างจะค่อยมายามทีหลังเนาะไว้นี่
<laughs> ขี้เหงื่อเต็มนึงพ่อน้อย
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ พี่น้องเพิ่นมาอันเลื่อนผักบุ้งอเอ็ดมงตึกจะลุงไว้เด้นะซุมเอาสัมพันธ์กับพ่อผู้ซอยเพิ่นละ ว่าละเฮือด่างออกเพิ่นเหี่ยวเฝ้าเฮือเราว่ามันท่านได้ตึกดอกมาเฮือผักบุ้งออกซื่อๆเพิ่นว่า
อืม
พูดละน้ำยั่งเฮาเพิ่นละอย่างละตึกใดเพิ่นว่าพ่อน้อยก็เลยซื้อไว้ต่อครับจักได้แนวถือบ่เบิ่งข้าวคือมีสีอันนี้ก็เลยถ้ามันถือคือมีนึกเราได้แต่เก่า
เรามาเฮ็ดไว้อีกรอบนึง อืม
แต่มีแน่เนาะห้ามมันถือแต่หัวแรง
อันนี้จักเส้นเนี่ยปู่น้อย
อันนี้บ่ 5 เซน
โอ้
5ทัดลงไปพุ่นนะ8 เซนแต่อยู่พุ่น6 เซนหน้าท้อคอนเวิร์ต
โอ้นาท้อคอนเวิร์ต
คือเราไปหว่านแหจากบาทนึงแล้วก็ยามเส้นนั้นแล้วก็จะขึ้นมายามนี้ ไปพี่น้องถ้าไปรุ่นเด้อครับ
ครับ โอ้จอมีได้มาน้องก็โกงหึงละต้นยูคาสูงสูงครับพี่น้อง
ของแห้งครับต้นยูคาล้มทับทางนี่ได้ย่าง
ข้างก็ ไปขี้ตมครับพี่น้องต้องให้ย้างเข้ามาครับผม
ปกติก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอดพุ่นล่ะครับมื้อนี้เลยมีพาน้องจอมขี่เข้ามา ต้นยูคาล้มหลาย
งั้นครับผมแล้วก็ทางก็
ต้นยูคาน้อยเพิ่น พาเจ้าของเพิ่นมาอันพุกขึ้นซะก่อน
ครับ หอดแล้วครับพี่น้องอุ้ย นี่ปูน้อย
ปลามีวอนอยู่นี่หน่อยจ้ะ
ก็คือด่างปูน้อยแต่มันมีติด
จังหวะ ละหว่านแหจักบาทก่อนเด้อครับพี่น้อง แต่แถวเก่านี่แหละครับมองเก่านี่ละ
มันละเฮาทางเลยปูน้อยปลา
ฮะ มันเฮาได้มองที่ปูเสือไว้มันเป็นมองห่างเด้ด่างห่าง 6 เซน
อ๋อ มันไปปลานี่ มีข้อตัวใหญ่ก็ดอก
ปลา 3 เส้นปลา3 เส้น5 4 เส้นก็ลอดเข้ามาได้
อืม ครับ
บางมองด่างมันมีถึงพื้นมันก็ลอดมา ก็เลยห้ามันได้ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
อืม ดีปูน้อยบอล
ไปบอนอยู่ขอบทางนั้นบ่
ครับ
โอ้ลมหนาวขนาดได้ครับพี่น้องบรรยากาศนี่ไม่ธรรมดา
อืม
เป็นแต่ฝนตกอยู่มันหาตกลิ้นครับตกมีแห้ง ตกลิ้นค่อยๆลิ้นปล่อยๆ
เฮ้ย
จอบเบิ่งมองมันบอนก่อนเนาะ
ครับทางสะดุ้งกันปูซิดมันมาปูน้อยนี่
แม่นเราเอามือเอ็ดใหม่เรามาลองเบิ่งเมื่อวานนี่มันหมุนรอบแล้ววะ ที่โตนคอทางลุ้มหมุนรอบเราเลยลื้อมือเอ็ดใหม่
อืมเรา
ที่แรกว่าละฮื้อมองฮื้อด่างออกเพิ่นตึกจะลุงโหยอย่าไปฮื้อแล้วว่ามีท่านได้ตึกดอกพุ่นละน้ำยั่งเฮาแล้ววะ ก็เลยเสือไว้ต่อครับ เมื่อเลยน้ำเฮาก็ได้ฮื้อออกเฮือลุงซิดเพิ่นมาตึกจะลุงครับ พานี่ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อป่ามันเซิงเด้อล่ะ
ครับ ปูน้อยเป็นไงมองสะดุ้งตึกเก่าอ่ะ โอ้โหนี่เด้ปูน้อยหอดอยู่บ่
เดี๋ยวท่านถ้าเบิ่ง ยามบอน
ปูน้อยเอาห่ำมาซื้อไว้คือ
มันกำลังขึ้นห่ำก็อยู่มองนี้แต่ว่าผู้แก่เอาหมดละห่ำนะ งูเอาหมดละ มัน พี่น้องละตึกจะลุงก็เลยลื้อออก
โอ้ยดี
เออมันมาป้อนให้อีก
ทาครับพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศ
รอทาจังไรก่อนครับ
ท้องฟ้าครึ้มๆจังน้อยครับพี่น้อง
ว่ามันละขึ้นซึ่งเลย ขึ้นได้มันมีหลายตัวเนาะ
ครับ
จุดเลยเนาะมันละขึ้นหลายแนมเบิ่งก่อน
เงียบๆครับพี่น้อง
จุดสีเด็ดๆจักหน่อย จะรอเบิ่งจักหน่อยก่อน แต่ว่าปลาซิวเป็นส่วนหลายว่ะ
อ่ะ
ปลาใหญ่ขึ้นมีค่อยเห็นจัง
ดี
มันใหญ่ก็ต้องประมาณ3-3 เซน
แต่มันหลอด6 เซนได้
หลอดได้เต็ม
นี่ลงไปวางก็คือบ่น้อย
ฮะ เอาที่เลยเอียงลงไปตัวที่ละ
<laughs> หว่านแหไกลครับพี่น้อง
กูว่าละเกิดจุด ที่บอนจุดนั้นหลายเนาะแต่เนี่ยมันถึงละ เอาจุดนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ โอ้โห
ได้ปลาซิวเอานำ
มีอันตกบ่น้อย
มีตกเลย
โอ้แต่ดีครับขนาดครับผม
เดี๋ยวลงไปเด้อครับพี่น้อง
ครับ ผู้น้อยกำลังเฮ็ดเปิดครับนี่
อัน จอมตีนแหไปก่อนครับพี่น้อง เพราะมันใกล้ค้างงาหลายแถวนี้ ก็ละค่อยปองเข้าไป
อันนี้ แล้วมองนี่ก็คือยามมาซื้อมีน้องฮื้อเนาะผู้น้อยนี่
แม้นมื้อนี้มีทันได้ฮื้อดอกจนกว่าลุงซิดมาตึกจะลุง
ครับ
ละซื้อแซ่ไปนี้ละ ห้ามได้แนวที่
โอ้น้ำก็เริ่มไหลขึ้นกว่าเก่าแล้วครับพี่น้อง มา
จุดนี้มีได้หวานเสือจะเทินหญ้าหลายหญ้าเป็นผงอยู่
ถ้ามาลุ้นน้ำปูน้อยครับผม นี่นะครับพี่น้อง
ได้แนวถือบ่เนาะพี่น้องมันคือเงียบใช่ปะ ตุ้มแหมาแล้วก็มิด
อันนี้ปลากระเดิดครับพี่น้อง
ปลากระเดือดน้อยตัวนึง
สอง
ตึ๊บตึ๊บ นี่เป็นตาได้แต่จอมมัน เงียบเนาะ มีชื่ออีดีตัวนี้ไหม ปลามีเฮามาเลยครับพี่น้องมันยานด่างบ่เห็นปลาสูดน้อยตัวนึงมาเฮือน หวานมีทัน เอาขึ้นโคกไปแล้วเอาขี้เนื้อออกซะก่อนพี่น้อง
ครับ
แล้วอย่างละลงมายามมองยามด่างครับ
เนี่ยครับพี่น้อง
ได้ปลากระเดิดน้อยจากตัวแล้วพี่น้อง2 3 4ตัว
พอไปเฮ็ดปลาแดกได้อยู่มั้งพี่น้อย
โอ้ย ก็แล้วแนวนั้นตัว เธอก็เราไปเฮือนเท่าแก่แท็กเพิ่นไปเสือใส่กบเพิ่นว่าคันได้ปลาน้อยเอามาเฮือนนี่เด้อเพิ่น เราไปฟักเอ็ดเหยื่อแงบไหมครับพี่น้อง เราไปมักเสือมันเน่าแล้วก็เอ็ดเหยื่อเสือแงบแต่ผู้ไทยเพิ่นก็ห้องใส่กบ
ครับ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราเฮือนน้องจอมจับจอมแหเฮือครับพอน้อยก็เราขี้เหยื่อเอาไปเลยออกบานนี้
ครับ นี่ครับผม
คือกระปูครับพี่น้อง
เอาวะเราผู้น้อย เพื่อไปซื้อกับหอย
มันเป็นตาอยู่บ่ล่ะปูยามนี้มีทันแสบไปเลยเด้ ปล่อยไว้ให้มันมันสักก่อนเนาะ
ครับพี่น้อง
กามนึงจะไปสิเลยดอกอย่างกามเดี๋ยวปล่อยสักก่อน
ผมไปมีปล่อยไปกลางเลย
นี่เรามาห้องดังอีกบุหรอ
เมียน
ไว้ให้มันมันก่อน
เขาว่าปูถือด่างนี่คือห้องเลยเด้อผู้น้อย
ห้องอยู่มันมีทันห้องหลาย มันได้แนวถือปะเนาะพี่น้องคือเงียบคือมีถือกระคำเบิ่งกันละ พอน้อยก็ละมีฮื้อได้เสื้อไว้นี้ละจนกว่าพายุละอ้อ ละอ้อมื้อนี้ก็มีจักคือเปลี่ยนซะละ
<laughs> เบิ่งท้องฟ้าครับผม
พอได้ลุ้นครับพี่น้องหาพายุมาแห้ง แต่ว่าเมื่อวานกับเมื่อคืนนี้มีใดครับ น้ำนะ น้ำว่ามันอยู่ซ้ำเก่าน้ำหนองก็ได้มีได้ระดับเงินเลยเพราะว่าฝนมีแห้งครับฝนคอย เบิ่งแต่ตั้งคู่ไว้อันแต่แค่ อยู่หลังบ้านนั้น ได้น้อยเดียวนึง โอ้ฝนมีแห้งเด้คันฝนแห้งนี่น้ำเต็ม คู่เต็มถังสีเลยเด้
อืม อ๋อเอาซิกแซกนะครับ
โอ้มีคือนะครับพี่น้อง
นี่คืออ๋อถ้ามาลุ้นกันครับผม
เศร้า สมอยอยู่ เพราะด่างมีได้ลูกก็เลยมีจะยกสูงครับคันยกสูงพอดีปองลงไหม
ครับ
แต่เราแต่ขี้ไข่น้ำหมอจังน้อยพอมัน เห็นด่าง
อืม
มีคือจักโตพี่น้อง <laughs> สุดนี้ครับ โอ้เวลาถ้าไปรุ่นสองเส้นพุ่นละบาท
ครับผม โอ้มีชื่อจักโตครับผม เดี๋ยวก็มีชื่อเห็นรูดอยู่ตัวนึงเนาะป้าน้อย
ห้อยลูดซื้อห้อยเกี้ยวไปป่ายานจังมันป่ามันนั่นแม่นตัวน้อยละครับมันละลอดด่างด่างปด6 เส้นเหมือนครับพี่น้องไปไปรุ่นมองนาเด้อครับ
ครับ นะครับผมถ้าลุ้นน้ำปูสีเทาครับผมเพิ่นพยายามดางมาโอ้
โอ้ ยนะ
โอ้ป่ามันแหลนอยู่ทางเพิก
ธรรมดาตัวนี้ปู
ได้ลาบอยู่ได้พอลาบอยู่พุ่นน่ะ
พุ่นเนาะ โอ้เจบเจออยู่ปลาคือตัวงามแต่พอผุดก้อย
อืม
ปลาสี่เส้นหาปลา
ปลาไปเลย ปลาตัว
ปลา
กระบอก
คือตัวงามเนี่ย
มีหอดปลานะปลาเสื่อมมันพ่อน้อย
มีแต่ปลากระบอกตัวใหญ่
เออ
ปลาเสื่อมก็มี
ๆโอ้ยแล้วที่หาจะร่อนมาขี่ลงเสือเลิกๆของเพิ่น
<laughs>
<laughs> ได้การอยู่นี่เนาะ
เออ
เพราะปลามันมีขึ้นมาครอบส่งนี่มัน
เมียนพ่อน้อย
ว่ามันพายุละเฮาเมื่อคืนนี่ละก็ตั้งเจอไว้ว่าปลาคงละแล่นขึ้นมาทวนหน้าท้อนี่สิเนาะ
เออ เออ
หลุดมาได้ตึกจะได้ง่ายบ่ละเฮา
ครับผลงาน ของพ่อน้อยครับพี่น้อง
<laughs> พ่อน้อย
อันนี้ผลงานของพ่อน้อยครับพี่น้อง
พ่อน้อยมันตึกเหียดี ปลาด่างเมียนยำ
แบบนี้ก็เป็นตะ ลงเซอร์อยู่แล้วเนาะพอผู้ซอยได้การอยู่ปลาตัวงามพร้อม
เออ
พุ่นนะผักบุ้งเพิ่นก็ปาด ได้ยอดงามๆพี่น้องเลย เอาไปพัดไปโลกกินกับป่นสุดยอด ไปเราไปว่านี่จักบาทก่อนเด้อพอผู้ซอย หาพอได้กินเช้าซั่นเนาะ แต่แถวนี้ละ แล้วยังระยามมองสองเส้นนี้แค่มาเป็นเอาเรื่อง
พูนครับผมผู้น้อยที่หวานบางหันละครับผมมองเก่าละ แต่ว่าเพิ่นว่าให้จอมยืนไทยมองนี้กันครับผม อ่ะ
คือบ่เนาะพี่น้อง
อืม
คือกับละลองละคือลงมาละ
อ่ะ เบิ่งครับผม อึบหนึ่งสอง สามครับพี่น้อง โอ้เอาจังท่าเบิ่งก็คือครับผม อ่ะพี่น้องครับผม
หาวแล้วได้ครับพี่น้องบาทนี้
พอไปจะชื่อว่าปูน้อยมองนี่
ตู มมาหมดละ เห็นอยู่ปลาขาวน้อยจากตัวเลยจอม
โอ้หลายอยู่เด้สี่ห้าหกตัวไปเลยตรงนี้
4 5 6บ่ ทางลุ่มใดบ่ละคนตำม่วงตำด่างละ ได้เผลอบ่ละจอม
ไม่มีอันนี้อีกตัวหนึ่ง
ตัวนึง <laughs> ไปบาดนี้ขึ้นทางโคกไปละคันคู่ไปละ แล้วยังลงมายามด่าง
โอ้
นี่แหละครับผลงาน เอามองนี่แหละจอมเอา
ได้หอด10 ตัวบ่ล่ะ
จักแล้วหลานเบิ่ง ตัว
ดีครับ
นะสะเล่าลงไปท่อนเดียวกันเนาะ
ปลากระลุ้นซ้ำเนี่ยเนาะผู้น้อย
แม้นมีได้ปลาใหญ่เลยมัน แต่ปลาน้อยครับพี่น้องเราพอได้มกอยู่แล้ว
อืมครับ
วันนี้เราปลดกับ
ครับ
น้องจอมกันเด้อบาดนี้แล้วยังลงไปยามด่างเธอพี่น้องเบิ่งอีก
เดี๋ยวสิ เราสิให้เบิ่งปลาครับผมเดี๋ยวบาดปนแล้วกันครับผม อ่ะผู้น้อยโชว์ผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับผม
ครับผลงานบาดวังยานี่แหละครับได้แต่ปลาน้อยครับมื้อนี้ เป็นปลาหน้าบานหน้าบานน้อยครับ
ได้หอด 10 ตัวบ่ล่ะผู้น้อย
แต่ว่า อันนี้เราเป็นปลาขาวหน้าเนี่ยตัวกลมๆมนๆสามละสามตัวละเดี๋ยว4 5 6 6ตัวละ 7 8
โอ้เหลืออยู่
9 10 11 12 13 14 15โอ้ไข่ยั่วได้15ตัวแล้วเด้16 17 18ได้18ละพี่น้อง19 20 21โอ้ย
อืม
เบิดละบหลาน คนหมดหัวนี่เด้22ครับพี่น้อง
อยู่ดิ
มีได้ปลาตัวใหญ่ครับนี่ได้ปลาน้อยพอดีมกเสียบ หมดปีเดียตัวนึง
23ครับพี่น้อง
23 <laughs> โคเข่าทับจนแปรหมด <laughs> เมดละบหลาน
หมดแล้วครับผู้น้อย
ฮะยังไข่อยู่ครับพี่น้องยังได้มกอยู่แล้ว วันนี้เราไปยามด่างเด้อครับพี่น้องมานี่ไปรุ่นด่างน้ำเดียวครับ ไปจอมบัดนี้
ครับ นะครับผมปูน้อยสีเริ่มหยามองนะครับผม
มีการถือชักตัวอยู่ที่พี่น้องนี่
ส่งคือมีถือนี่เนาะปูน้อย
โอ้เกียร์คือหลายแต่หลาน ว่าเกียร์นำ
ส่งคือมีถือนี่ครับผมเอาแต่กันท่าลุ้นเบิ่งครับผมมีเนี้ย คือเดียวครับผม โอ้ยามมาสิสุดทางแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ทันถือเลยครับผม
เครื่องทาง
ครึ่งทางครับ
ยังเป็นเครื่องอยู่เด้อลุ้นต่อได้พี่น้อง
<laughs>
เยอะเตอตอง เลี้ยวไปคือสีขาวๆพี่น้อง
ที่เดิมบ่เลย
เน่าแล้วว่าจัง เบิ่งคือประกาศ
จากแล้ว
สงสัยเน่าอยู่เด้อ ขาวแท้ <laughs> นั่นโอ้ใครอยู่ยังแข็งกีดีอยู่ <laughs> โอ้ว่ามันละมีถือจักโตแล้วพี่น้อง ได้ปากกาตัวนึง
อืม
ฮะ พอดีมกได้อยู่แล้ว ครับยังใช้ได้
อืม ถือว่าสุดยอดแล้ว
ลำตัวยังแข็งอยู่ ใครอยู่นี่
ในปากกาตัวนึงครับพี่น้อง
ว่ามันละมีถือจักตัว ใส่ถุงก็ได้ครับ เดี๋ยวยามต่อกันบ่
หนึ่งแต้ม
เอาตัวนี้ละ
<laughs> ของการยามดาง
จนว่าพายุละอ้ออย่างละอัน ครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่ามันทำมีแห้งคันมันมีแห้งมันมีคือซะละ รุ่นต่อนะครับ ได้อีกว่าจอมคือเงียบนะ
จักแล้วปู่น้อย
ห่วย
โอ้โห
นี่ดิตัวนึงโอนโตนี่โอ้ได้การไข่อยู่นี่
มีไหมอันปู่น้อยหว่านแหแล้วมันรุดเลยเมื่อกี้โอ้มันมาแต่ทางพุ้น
ห่วยมันตายแล้วได้ละหลาน มันถือแต่เหิงแล้วอันนี้
โอ้แต่ว่าสียังมีเปลี่ยนอยู่เลยปู่น้อย
บอกคือมันเจอหาดวังหันบอก
เงี้ยครับ เงี้ยมันตก
ตอนปู้ว่านแหคือมีเห็นพลพิษปกติสิเนาะ
จักละเพื่อมันสลบมา
<laughs> มีนะเด้
นี่ครับโอ้5 สิน5แล้วครับอันนี้
โอ้ไข่อยู่ในป่าอีไทยอยู่
มันมาทางหัวเนาะปู่น้อยทางพักบุง
แม่ ป่ามันก็อาจจะพุ้นละสมมติว่าถ้า ฝนแห้งน้ำไหลมองท้อนั่นบ่ล่ะ หรือว่าน้ำยังล้นมาเฮาหนองใหม่นี่ห้วย ได้การเลยได้ครับพี่น้อง
ถ้ามาฮื้อเอาเลยบ่
ปลามันละขึ้นมาตะนองกดโกงมันละขึ้นไปทวนกับมันปะท้อ มันละขึ้นไปซ่อน้ำครับ
ถ้ามาฮื้อดังเลยบ่ปู่น้อย
ที่ใด ห้วย
<laughs>
ครับ อยู่ทางปดป่าเลยแล้วขันว่าเพิ่นน้ำเฮา
แต่ว่าก็ย่านน้ำมันท่วม
ซาตะเก่าวะแต่ว่าตาไม่มันละคือเก่านะ
ครับอันนี้ก็ห้องครับพี่น้อง
ขี้เงี้ยก็ธรรมดา
ถ้าลุ้นกันครับผม เบิ่งอันหน้าครับผมว่ามันจะถือไม่ถือครับผมคืออะไรครับผมคือที่สุดละ
ติดหอยครับพี่น้องมองนี่
ติดหอยกาว
โอ้เวลาได้ทุดเลยแล้วนี่มันเฮาไปห้องอยู่ได้อันโหหอยเลย
แต่ว่ามัน
พอดีเอาไปตื่มเดี๋ยวได้สองหน่วยครับอยู่คู่อันที่เอาเขาเบิ่งเมื่อเช้านี่แหละครับ พอได้เอ็ดอันก้อยเอ็ดเจียวน้อยๆแสบๆครับพี่น้อง
พอไอ้ตำเสือมาหู
หอยก็อย่าอึดเลยครับพยายามเหลียวหายังทำไม่ได้
แต่เก่าอันเห็นอันเขาเรียกไข่หอยเชอรี่นี่ให้ปิดทีมเนาะปะน้อย
สหันแล้วแต่เก่ามันกัดเขาดิ
เดี๋ยวนี้นี่อนุรักษ์ครับพี่น้อง
อนุรักษ์ไว้กินแล้วบานนี่มันนกมากินซอยนี่หรือเบิดครับพี่น้อง
หมดเกลี้ยงเลย อ่ะ สุดแล้วนะครับพี่น้องนี่
นี่คืออีกตัวป่ะครับ
ไม่เห็นเลยปะน้อยร้อนเลย
บอก
แปลนเลยแถวนี้
ไม่ได้หามันถือนอนตายโคโล
ครับ
ก็มีถืออีดีผมโอ้ยมีถือแล้วสันเป็นตรง
ไม่ชื่อ อ่ะ นะ ไม่ยืดเดี๋ยวพ่อน้อย
8 เส้นครับพี่น้องบ้านนี้
โอ้แต่เก่ามั่งนี่เสียจากเส้นกันนะพ่อน้อย
ตะเก้าผู้เอา5 เส้น 5มาไว้นี้
โอ้อันนี้พ่อน้อยหอยสองหน่วย
สิเลย โอ้ได้การเลยพอดีได้หอยไปตืมเดียวบ้านนี้ระยาม8 เส้นครับพี่น้อง แต่ว่าน้องจอมมีให้ลงไปน้ำนะครับมันเลิกตรงนี้เพ่งเกือบเพ่งคอแล้วครับ
แต่ว่ายัน
เพราะมันไปลำบากครับ
กล้องอันนี้เนาะพ่อน้อย
กระเฮิดน้องจอมไปลัดมองสุดพุ่นละ อ่ะเดี๋ยวพ่อน้อยลงยามกันเด้อครับ
ครับ ครับเทื่อมันถือก็สิให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะพ่อน้อย
พี่น้องปลาขาวใหญ่จะมันเป็นเผือตายนี่
พ่อน้อยลองถ่ายมาเลยเลย
ห้อยปูละปืดโตปลาขึ้นนะเบิ้ง
อ๋อครับได้เลยครับผม
จอมย่านบ่ย่านบ่นึกว่าย่านป่าตาย
มียาน
มันเป็นเพอเลยวะ
โอ้ยได้หอย
ได้หอดหอยมากินเดี๋ยวเราให้พี่น้องเบิ่งตัวปักใหญ่ดิ
โอ้คันถือบีทเฮาแต่คือนะพ่อน้อย
ไม่เบ็ดก็คือมีได้ซื้อหรอนี่ก็ได้ว่าปูลงเบ็ดก็คือมีแม่นนะ
โอ้ยแม่มันห้องเผื่อบ่นี่คือเอวมันคือเป็นแบบนี้
เก็บผักบุ้งไว้กำน้อยนึงย่างหาเก็บผักบุ้งพะวังยาด่างแปดเส้นมีถือจักตัวเพลอขาวๆก็เลย มาเฮือนน้องจอมพาพี่น้องมาเบิ่ง
มันห้องเหมือนสักอย่างเลยนี่พ่อน้อย
จังหวะ
คือเป็นห้อย
มีละมันมาดันเฮือนมันก็ยังมาตายอยู่แนวนี้วะ เดี๋ยวหาไม้สวานให้พี่น้องเบิ่ง มันเปื่อยแล้วครับมันจะบายมีจะได้ละ
ครับ โอ้เบิ่งครับพี่น้องโอ้บักใหญ่ขั้นเป็นเอาเป็นตัว ขั้นคิดเป็นกิโลมันแล้วจักกิโลเนี่ยพ่อน้อยทำนี่
เดี๋ยวคู่ละฟ้าเห็นนะเบิ่ง แต่ว่ามันตายแล้วมันก็เบ่งใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ปลาตัวนี้ใหญ่เติบเด้ เบิ่งความยาว พี่นะ
อืม
โอ้คือมีเห็นเมื่อมันตายที่แรกๆวะมันเป็นเพลอวะพี่น้อง
โอ้ ติดงูกัดหรือเปล่า
พอน้อยก็มีเข้าเจอคือเดียว
อืม
หรือว่าจะลุดเบ็ดหมาบ่เลยเนาะเลยสิ
โอ้โหคือหัดโอ้มันเปื่อยแล้ว
มันเปื่อยแล้ว
อืมโอ
โอ้โหพี่น้องเลย2
้
โลกว่าปลาตัวนี้เกือบ3พุ่นเนาะ พอมันยาว
แต่ว่ามันต้องมีเบอร์ฮัดท้องมันละตัวน้อยมึง
คันว่าติดเบ็ดมากก็มีแม่นครับพี่น้อง โอ้เสียดายเด้ โอ้โหตัวปลาค้าวพี่น้องเลย
จงขึ้นว่าปลาตองเธอเลย
เอาขึ้น ถึงโคกสิเนาะ
การมันเน่าวะ
เน่าเปื่อยอยู่ได้น้ำสกปรก หุ้ย <laughs> แล้วก็เหม็นแต่จอม
โอ้โหยังเหม็นเลย
โอ้ยพี่น้องเลย ตัวปลาค้าวไหม ว่าถือเบ็ดลูดเบ็ดเขามาก็มีแม่นเนาะจอมคือมาตายแนวนี้ว่าเป็นตะงึดแท้ โอ้โห
โอ้
ห้องที่จอมว่า เส้นอ่อนในเด้อซื้อ มันห้องคือ
เหม็นเลยพ่อน้อย
ปลาเหม็นมีเป็นเพิดอ่ะ โอ้เบิ่งเฮวมันนี่แต่
พ่อน้อยเคลียร์มาก็ได้มีต้องห้องมาก็ได้ อืม
พูดอ่ะ <laughs> ตัวปลาพี่น้อง
อืม
แย่งครับพี่น้องเบิ่งก็คือดู ตัวปักใหญ่เลยครับพี่น้อง2
นี่
โลกว่าอยู่แล้วตัวปลาโอ้โห
รอยเหม็น
ตรวจสอบหาเบ็ดกัน มันขึ้นมาตายนะนี่ว่าเป็นตะเงึดแต่ โอ้ย
อุ้ย
คือฟง ติดจอมบ่
มีถือนะครับ
บ่ โอ้ เสียดายป่าเด้ น่าเสียดายเนาะ
อืม
เบ็ดก็มีได้ คันเห็นมือมันตายมือที่แรกอะพ่อละเดียดประเดะปลาค้าว
<chuckles>
แม่ไข่ซ้ำเต็งเลย
โอ้ยเหม็น <chuckles> ไป
โอ้ เสียดายเด้พี่น้อง คลิปนี้กะ ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมเนี่ยล้างป่าเขาเบิ่ง
โจ้พอได้อยู่แล้วผู้น้อยปลาก็
เป็นปลาเน่าปลาค้าวเน่าครับ ปลาก็ได้เท่านี้แหละครับ ปลาด่างได้2 ตัวครับกับปลาว่านแหเนี่ยจากมกน้อยอยู่นะครับรวมแล้วก็ได้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยออกมากับน้องจอมครับมื้อนี้ มายามด่างมาหว่านแหใน2-3 บาท บาทอย่าเฮือนผมเลี้ยวมาเพนเลือขาวๆจอมก็เลยพาน้องจอมมาเบิ่ง
มันน่าจะตัวใหญ่ห้องปลาไหมนี่หายใจไม่ขึ้นเลยผู้น้อย
มีหูคือเดียวจอม
เบิ่งเนี่ยเบิ่งครับสภาพปลา
ตรงนี้มันมาแล่นตื่นอยู่แน่นอนที่ใดอันสื่อมองไว้ตื่นๆนี่แหละครับอาศัยว่ามันละทวนน้ำแถวนี้ ห้ามันตูมเพื่อสันเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ครับ
จับกล้องให้น้องจอมวัดดีแฟนคลับก่อน ขอบคุณแฟนคลับก่อน
ขอบคุณครับผม
ไปกลับของพานเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
หายใจไม่ออกชัวร์ <chuckles>
<laughs> โอ้โชคดีพี่น้อง
เห็นปลาขาวยัง
บ่พอเฮ็ดอันตาโปะไก่น้อยครับนี่นะ
ขาวสลือเลยนะผู้น้อย
แย่งลงต่ำๆมาพี่น้องเบิ่งดูเปิดไฟนำหลัง มันให้จะเท่าได้ครับพี่น้องมีจุ่มนั้นหนุ่มๆ
นี่ครับ อืม
เดี๋ยวเราเก็บเพื่อพี่น้องเบิ่งก่อนหลายจุ่มอยู่ได้สิจุ่มนึงก็ได้
เชื่อครับผม
โอ้ละเก็บพอได้ไปมกเสื้อป่าอยู่แล้วครับพี่น้อง
อ๋อมีเอาหลายแล้วเนาะผู้น้อย
ห้อยก็เอาจนหมดพุ่นละ
<chuckles> โอ้โห
แต่ว่าดอกเท่ามันเฮาก็มีเอามันเอามีได้
อืม
เดี๋ยว ก็
นะครับผม
มันเหมือน
<chuckles>
มันยืนมีอยู่ฉันได้เห็นพูดนะพูดเบิ่งห้อยมือน
มีแค่จุ่มนี่หรอผู้น้อยที่แบบมีเท่ากันดอนี่
อันพี่เด้สุ่มหนึ่งพี่นะนี่มาพี่นี่มาแย่งพี่น้องเบิ่งก่อน อย่าเหยียบดิ <laughs> คือเป็นแต่ได้เหยียบเพชรแต่ สุ่มนี้จะว่ามีเท่าขึ้นแนวเลือดนี่มันบัง โอ้ยค่ะมันแมลงหวานนี่พอดีคักครับพี่น้อง
อันนี้ เฮ็ดตาบไก่น้อยครับผู้น้อย
เฮ็ดตาโปะไก่น้อยคือเกิดอยู่หน้าบ้านปูนเด้
อืม
เราพอเอาได้บ่ล่ะพี่น้อง
ลองหยิบมาเบิ่งกันนะผู้น้อย พอไปสดได้อยู่นะ
พอ มกได้อยู่นี่
มกเสือปลาที่เราได้ไปนี่บ่ผู้น้อย
จังหวะนี้นะ เอาไปมกเสื้อป่าคือมกแต่เฮ็ดแต่เสียดหาเบิ่งดอกนุ่มนี่จังไงกันเด้อ นี่ก็บานแล้วพี่น้อง
ที่เดิมพ่อน้อย
นี่ดิจากผักนี่ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง มาเกิดอยู่คู่น้องครับพี่น้อง นั่น
นี่ครับผม รับนี่ครับพ่อน้อย
ไปวันนี้ไปเก็บเอาจุ่มนั่นก่อนเฮา
เอาแค่จุ่มนะจุ่มเดียว
ก็เราเบิดกูจุ่มละเลยเอา
อ๋อเลยเอา
ง่ายๆคือหย่อนเอาไหม ที่ละจุ่มนึงก็ได้โอ้โห สองนะหมูนี่ แน่นปึ๊ดครับพี่น้องพุ่นนะ ยังต่ำๆไหมพี่น้องมีเห็นเฮ็ดนำเด้
ครับผม มันเกิดแถวป่ายูคาเนาะพ่อน้อย
เป็นแต่สีได้ครับ คันมีเท่านี่โอ้ย มีมันธรรมดาละพี่น้อง
เก็บเอาอย่างนี้
ก็ได้หนุ่มลองมึงก็ได้
พอได้อันไปซื้ออันมกปลาเนาะพ่อน้อย
ว่าสหันละ
ครับผมมาหาปลาเก็บเห็ดนำครับพี่น้อง
พอได้อยู่ดอกเดี๋ยวเอาจุ่มนี้ก่อนนะจุ่มงามๆนี่ โอ้แล้วได้เก็บเสื้อหมกนี่แหละพี่น้องมีได้แนวเสื้อ เมื่อซักเอา
นี่บ่พ่อน้อยยุ่มไว้
มีอันนี้และสีนุ่มๆกว่าหมู่ครับพี่น้องกายน้ำบะเทาเบิด
แต่ขอยอมเอาเนาะ
โอ้มันถือฝนนำเหรอวะ
ฝนก็ลิ่นๆแล้วนี่
ฝนลินเซอร์รถ จะเปื่อยครับพี่น้อง
มีแน่ผู้น้อยแถวบ้านผู้น้อยอาจจะเกิดก็ได้เนี่ย
มันจะเมิดสวงมันนะเด้ โอ้ค่อยไปเล่มไปล้างเอา
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องวันนี้พ่อน้อยก็ละเก็บเอาเฮ็ดแล้วก็ละเมอละครับ
ครับผมอันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ได้เห็นครับผมมา หาปลาก็มาเพาะเห็ดครับพี่น้องแต่ว่าก็เห็นปลาค้าวใหญ่ตายแล้วครับพี่น้อง
ครับ <laughs> พ่อมาพ่อปลาตายพี่น้องเอ้ยตายปลาตายจนเน่าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้คันปลาเป็นนี่มีเหลือแล้วพ่อน้อยคันมันยัง
โอ้ยก็เอาไปเฮ็ดมกเฮ็ดปลาเดะเลยละเฮา
ครับ
นี่ก็มีแว่นถุงเลยได้ครับพี่น้องเก็บตกครับพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาโต่งว่าเราไปซื้อครับมันพอดีมันมีได้น้ำไหลครับก็เลยมีได้ซื้อ โอ้เดี๋ยวเราเอา ผลงานเก็บเห็ดกับน้องจอมมังหันมาเบิ่งกันเด้อครับ โอ้เบอร์อยู่คามีได้ออกหมดเลยพี่น้อง <laughs> มันถือฝนครับ เห็ดตัวเท่า มาเลือกเอาเด้อเอาพอได้มกเสื้อปลาก็ยังดี โอ้เห็ดเท่าพี่น้องเอ้ย
มาเห็นใหม่เราลืม
ค่อยเห็นมันเป็นไข่ไว้แต่มื้อเช้าวานคิดว่ามื้อเช้านี่คงจะพอดี
ฝนตกห่ำ
บัดที่นี่มื้อวานนี่ลืมไปเบิ่งอีกตอนแรง เท่าทิมเบิดพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
ก็พอได้อยู่ได้กินนะผู้น้อย
เดี๋ยวเทปลาเอาให้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเบิ่งฮะ
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่
เฮาก็ซ้อมดีๆแล้วก็หมกแหละ
หมกเห็ด
แต่เราพอได้อยู่แล้วมั้งนี่เนาะ พอได้หมกกี่ดอก นี่ทั้งปลาทั้งหอยครับ ปลาค้าวใหญ่ปะตาย เน่าทิมจักมันถือเผลอคือมีที่แนวถือเนาะจอมเบิ่งแล้วก็ได้ แต่ว่า
จ้า
อยู่ไส
น้องจอมว่ามันห้องหญ้าตายหมอวะโอ้ยขึ้นไปขึ้นมาก็คืออยู่เด้
งา
หญ้าเกลียวลองของ
มันถืออีหยังจอม ถือมองน่ะไหม
จักตัวละโลสองโลนะ
ประมาณ 2 โลกว่าได้อยู่ปลา
ปลาขาวนะ
ตัวใหญ่ๆ
ตัวนั้น ใหญ่กว่า
ใหญ่ก็แขน
เท่าแก่แม่เด็กได้ แต่ตัวนั้นก็2 โลแล้วเนาะเท่าแก่แม่เด็กได้ตอน นี้แหละครับผลงานเช้านี้ก็ได้
เทิงเห็ดเทิงปลา
ทั้งเฮ็ดทั้งปลาขอบคุณหลายๆเด้อครับผมอันนี้เก็บตกให้พี่น้องเบิ่งครับ
ครับ <chuckles>